สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวพามาชิม เด่นหลีก๊วยเตี๋ยวหมู สามก๊ก ตามมา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทราบมาว่าที่นี่มีอาหารอร่อยหลายๆอย่างก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ ค่ะ
ให้เพื่อนๆที่อยู่ในเพจแซ่บตลอดเนี่ยมาดูว่าเฮ้ยที่นี่ของเด็ดของอร่อยคืออะไรเดี๋ยวผมสั่งเลยแล้วกันมันจะมีเมนูหนึ่งผมชอบที่นี่มีตีนตุ๋นแล้วก็มีซุปเปอร์ที่นี่ไม่อร่อยเลยอร่อยเลยวันนี้มีอะไร
พิเศษค่ะมีข้าว
ข้าวราด
แกงกะหรี่ญี่ปุ่น
แกงกะหรี่ไม่ข้าวราดแกงกะหรี่ญี่ปุ่น ที่นี่มีแต่หมูนะครับไม่มีเนื้อโอ้โหดูหมูกรอบดิชิ้นแบบเอฟเลยเนี่ยดูดู
แถนัด
อื อ นะครับวันนี้คงไม่ยุ่งยากแบบนะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะเปิดได้ค่ะ
<laughs> ที่นี่น้ำซุป standard มากนะครับนี่ผมบอกได้เลยว่ารสชาติเหมือนเดิม แม่ของเขาดีจริงๆที่ผมกินประจำก็แล้วกัน
ข้าวยำ
ยำหมูกรอบแต่ว่าไม่เอาข้าวเอายำเอาเป็นกลับมาดีกว่าแล้วก็ขาไก่ตุ๋น
ได้ ขาไก่ตุ๋น่
อาขาไก่ตุ๋นซุปเปอร์ด้วยเห็นนะ
บะหมี่เกี๊ยวกุ้งที่นี่ก็
อ้าวถ้าใครมาที่นี่ต้องกินบะหมี่เกี๊ยวกุ้ง
ค่ะ
นะฮะบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหนึ่งนะครับ
ได้งั้นก็จัดเป็นหมูสามก๊กรวมที่ดีไหมคะ
อ้าวสามก๊กรวมป้าเป็นกลับมาเออ
กวางตุ้งกระเทียมเจียวนะคะ
อ่ะจ้ะจ้ะ
อ่าได้ค่ะ
กวางตุ้งกระเทียมเจียวมีอะไรอีก
ข้าวแกงกะหรี่ไหมคะ
เออเออเออนี่นี่นี่ข้าวแกงกะหรี่ด้วย
แกงกะหรี่
แล้วก็เอาน้ำเอาเป็นพวกซุปสาหร่ายเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยเออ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 
มีเต้าหู้ โอเคได้ค่ะเป็นซุปเต้าหู้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้น
เอาไหมหรือจะเอาเกาเหลาวะเอาเกาเหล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 าต้มยำน้ำข้นพี่ต้องจำได้ไหมเนี่ยผมสั่งอะไรบ้างเนี่ย
อร่อย หรือว่า ได้ นั่นน่ะสิคะ <laughs> จำได้จำได้ค่ะ
อ่ะทวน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  มี
ม
ก๋วยเตี๋ยวหมูสามก๊กเอาแห้งนะเป็นแห้งนะอ่า
ี ค่ะบะหมี่เกี๊ยวแห้งเนาะโอเคค่ะ
แล้วก็
เกาเหลาต้มยำ
เกาเหลาต้มยำ
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์
ขาไก่ตุ๋น
ขาไก่ตุ๋น
ข้าวแกงกะหรี
ข้าวแก่งกะหรี่
แล้วก็ยำหมูกรอบแซ่บ
ยำหมูกรอบแซ่บแล้วก็
ซุปเต้าหู้
ซุปเต้าหู้แต่หมูมะนาวที่เนี่ยครับเป็นหมูหมัก
ใช่ค่ะเอาหมูหมักมาทำ
นะเอาหมูหมักมาทำเมื่อวานนี้กินข้าวหมูมะนาวไปเอ็มพาร์ค
อ๋อค่ะมีสาขาที่เอ็มพาร์คด้วย
ไปที่เอ็มพาร์คใช่ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นหมูมะนาวเป็นกลับมาเอ้ยอันนี้อย่าลืมกวางตุ้ง
เป็นกับเนาะโอเค ไม่ลืมไม่
กระเทียมเจียว
ได้ค่ะ
ไปรอกัน
ค่ะ
ครับกับข้าวเต็มไปหมดเลยตามสั่งเมื่อกี้เลยนะครับโอ้โหเยอะไปหมดนะมีน่ากินนั่นเลยเป็นเมนูเด็ดของทางร้านเขาเลยมีหลายอย่างเลยเดี๋ยวเราเชิญเจ้าของร้านมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าว่ามายังไงไปยังไงอะไรยังไงนะเชิญพี่ต้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับพี่ต้อง
ค่ะ
พี่ต้องนี่ก็เป็นคนที่ประกอบอาหารกุ๊กใหญ่เลย
ทำเอง
นะครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาต เรียนถามหนึ่งทำไมถึงชื่อเด่นหลี
เด่นหลีอ่ะจริงๆเป็นชื่อของปู่ คุณปู่อาโปงจริงๆชื่อเข่งหลีแต่คนไทยเรียกไม่ชัดก็มาเป็น
อ๋อ อ๋อ
เด่นหลี ค่ะใช่แต่ฟังดูเด่นหลีแล้วก็เออเป็นชื่อที่ดี
เออ เออฟังแล้วดูดีนะ <laughs> คุณปู่
ค่ะ
เป็นคนจีนเลยมั้ยเป็นคนจีน
เป็นคนจีนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมาจากร้อยเปอร์เซ็นต์
มาจากเมืองจีนเลย อ๋อแล้วก็มาทำสูตรต่างๆแล้วให้พวกเรามามา
เอ๊ะ
apply ต่อ
ใช่ค่ะพ่อก็เริ่มเป็นคนเริ่มทำธุรกิจนี้
อืมอืมอืม
แล้วหนูก็มาต่อยอดเองค่ะ
ที่ผมมากินแล้วมากินตลอดจริงๆคือข้าวยำหมูกรอบ
ข้าวยำหมูกรอบวันนี้ก็มี
อืมนี่นี่ยำหมูกรอบนี่ยำหมูกรอบนี่ของหลายๆอย่างเนี่ยผมถามราคาหนึ่งอันนี้เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ อันนั้นยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบอันนี้
อันนี้ก็ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบอ่ะอันนี้นะ
อันนี้หกสิบค่ะเป็นเกี๊ยวกุ้งอันนี้หกสิบ
หกสิบ หกสิบโอ้ยไม่แพงเลยอ่ะ
อันนี้หกสิบ
หกสิบอันนี้อันนี้
ค่ะ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
สำหรับต้มยำอาหารไม่แพงอันนี้สี่สิบห้าค่ะ
ถูกจริง อันนี้ สี่สิบห้ามึงดู โอ้โห สี่สิบห้า
ทานได้อันนี้ห้าสิบค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ ห้าสิบบาทดูดิฮะไปกินร้านข้าวต้มได้ไหมเงี้ยไม่ได้นะไม่มีทางเลยนะ
ก็ อันนี้ก็ห้าสิบค่ะ
อันนี้อันนี้ ห้าสิบบาท
แล้วก็หกสิบบาท
หกสิบอันนี้เท่าไหร่
หกสิบบาท
โอ้ยถูกโคตร
<laughs>
คือราคาจับต้องได้จริง
ค่ะ
ทราบมาว่าที่นี่ตอนนี้มีขยายหลายสาขาเลย
ค่ะก็มีสาขาที่เปิดที่เทอร์มินอล
เทอร์มินอล
ค่ะในศูนย์อาหารชั้นสี่
มีเทอร์มินอลแล้วก็ไปที่ไหนฮะ
ค่ะแล้วก็น้องใหม่ล่าสุดที่เอ็มพาร์คค่ะ
เอ็มพาร์ค
ที่มหาราชโรงพยาบาล
เอ็มพาร์คก็คือเป็นส่วนห้างอยู่ในโรงพยาบาลมหาราชนะครับ
ค่ะ อยู่ชั้นสี่เหมือนกันศูนย์อาหาร
ผม เป็นสามสาขา มีที่สาขานี้อยู่ที่บริเวณ
อ่าหนองไผ่ล้อมซอยหกค่ะ
หนองไผ่ล้อม ซอยหกนะครับ สืบสิริซอยหก
สุดเอ่อหนองเดชอุดมซอยหก
สืบ เดชอุดมซอยหก
ค่ะ
อ่าเดชอุดมซอยหกเดี๋ยวขออนุญาต
ได้ค่ะ หิวแล้วนะคะโอเคค่ะ
<laughs> ครับผม ครับเดี๋ยวเรามา ชิมกันเลยนะอันเนี้ยที่กินประจำเลยหมูกรอบนะครับนะครับ เมื่อกี้บอกจานหกสิบบาทข้าวแกงกะหรี่ อร่อยเลย อร่อยอร่อย แม่งอร่อยทุกอย่าง แล้วก็อันนี้จะเป็นหมูหมูหมักหมูมะนาวแต่เป็นหมูหมัก อืมหมูนุ่มเลย นุ่มเลย พอกินน้ำเสร็จปุ๊บเราก็มาซดน้ำซุป น้ำซุปเนี่ยที่เนี่ยหอมอร่อยรสชาติ standard เนี่ยหมู เนี่ยมีสาหร่ายแล้วกินสาหร่ายก็หอมหอม เต้าหู้ รสชาติดี นะครับซุปเปอร์ที่เนี่ยนะดูแค่ตีนก็พอซุปเปอร์ขาไก่ส้นตีนไก่เข้มข้นนะฮะ เปรี้ยวนำกลมกล่อม ตีนแต่ละตีนแม่งเบ้อเลย ใหญ่มาก นะครับตีนไก่ตีนไก่ แต่จริงๆกินเปล่าๆก็อร่อยนะ นุ่ม ลูดติดมาเลยนี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเป็น อืม ผมเป็นคนชอบตีนอยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่ชอบกินตีน สุดจริงแล้วเนี่ย แล้วก็มีสามก๊กลวกจิ้มน้ำจิ้มต่างหาก เช็คท็อป อันนี้จิ้ม นี่ อืม ตับข้าวก็ได้ตับตั้งก็ดี น่ะ มาต้องสั่งเกี๊ยวกุ้งที่นี่ดูเป็นตัวตัวเลยมึงดูเนี่ยดู ดู โอ้ เป็นตัวตัวเลยดูนี่เหรอนี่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  นะ ชิ้นใหญ่มาก นะครับข้างในเนี่ย เกี๊ยวกุ้งลวกจิ้ม นะครับ อือหือ พอเลย กินมากๆอาจจะเลี่ยนกินผักหน่อยกวางตุ้ง อือหือ อ่ะต่อไปจะทัศนาทั้งหมดแล้วโอเคขออนุญาตลุยแล้วนะ ของหวานด้วยนะครับแปะกล้วยแปะกล้วย มาแวว มาแววแปะกล้วยบักพร้าวน้ำหอม คือน้ำเนี่ยใช้มะพร้าวน้ำหอมเลยแล้วก็มีตัวเนื้อมะพร้าวด้วย ก็คือมันก็คือมะพร้าวน้ำหอมเลยแล้วก็มีแปะกล้วยเห็นไหมบำรุงสมอง อืม เออ อ่ะพี่ต้องมาเชิญเช็คบิลหน่อยมามามาเฮ้ยนี่ก็ทันสมัยว่ะนี่นี่นี่เขาออกมาจากเครื่องนะเว้ยเฮ้ยไม่ใช่มาเฮ้ยชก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 ดีลูกคิดนะไม่มีนะออกมาจากเครื่องเลยเนี่ยเห็นไหม
มีบ้าง
บะกุ้งเฮ้ยพี่เหม็นไม่มีเลยมีบะกุ้งได้ไง
สั้นๆค่ะเข้าใจง่าย
อ๋อ บะหมี่กุ้งมีใหญ่เมื่อกี้สี่ห้าบาทเกาเหลาต้มยำหมดนะห้าสิบขาไก่ห้าสิบซุปเปอร์หกสิบยำกรอบ
ต้มยำ หกสิบอ่ะยำกรอบอันนึงแล้วก็หมูมะนาวอันนึงราคาเดียวกันค่ะ
อ๋อหมูมะอ๋อราคาเดียวกันเครื่องเคียงอ่าอ๋อผักยี่สิบบาท
ค่ะ บาท
ตุ๋น
สาม
คุกสามกุ๊กเกี๊ยวลวกหกสิบของหวานห้าร้อยแปดสิบห้าบวกสี่ห้าหกร้อยสามสิบอ่าหกร้อยสามสิบหกร้อยสามสิบกินหมดบ้านเลย
เกี๊ยวลวก
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่เรากินแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งอร่อยยังไงก็ฝากติดตามนะครับสำหรับแซ่บตลอนจะเป็นแฟนเพจนะครับแซ่บตลอนกด subscribe ตรงนี้นะครับกด subscribe ติดตามด้วยแล้วก็ใน กดติดตามในแฟนเพจทั้ง ใน YouTube นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับใน อี พี หน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ